อุ้ย อะไรพี่น้อง มันคืออะไร เห็ดเผิงขจรหรือว่าเห็ดเผิงขางอเนาะป๊าดติโถสมางามแท้สะอ่อนน้ำข่อยบ่พี่น้อง เหลือใจน้ำข่อยบ่ข่อยได้เก็บเห็ดแหม่ <laughs> เก็บอ่างคนก่อนนะ อุ้ยคืองามแท้พี่น้อง เห็ดเผิงเก็บเก็บเก็บพุ่นน่ะป๊าดติโถนี่ มันคืออะไรพี่น้อง มันคือเห็ดโอ้ยจะมางามแท้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปียเปียเปียอุ้ยมึงแน่จะมางามแท้พี่น้องป๊าดขี้เกียจมาแล้วขี้เกียจมาแล้วล่ะค่ะอุ้ยสามดอกตุ่มๆนี่จ้ะผลดอกหนึ่งพี่น้องป๊าดพี่น้องเอ้ยตั้งโจโคอยู่อุ้ยสมางามแท้มึงได้ล่ะ <laughs> อีเพิงพ่อเฮ็ดพี่น้องเบิ่งแน่เป้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งดอกนุ่มๆจ้ะนี่มาเบิ่งบาดนี่ดอกนี่แหงงามแหงงามบึ้ยสะอ่อนบ่สะอ่อนบ่พี่น้องสะอ่อนน้ำข่อยบ่มาหาเฮ็ดมือนี้เทวดาเพิ่นก็บ่ให้ข่อยเศร้าเมื่อยอีหลีเด้อพี่น้องย่างไปใส่กระตามเอาแต่เห็ดเบิ่งติล่ะนี่นี่ดอกหนึงมามาพี่มาพี่ข้ามาเอาทางพี่อีกดอกหนึงจ้ะเออพ่อพี่เด็กพี่เด็กมันสิจักอึดบ่เห็ดน่ะเห็นบ่หมู่แต่เจ้ามาหาเป็นหยังมาจิเฒ่าทิ่มเบิดก่อนนี่เห็นบ่มันบานพะเวอพะเวพุ่นทางพุ่นดอกนี่ก็ว่างามแล้วมาเบิ่งตัวพี่จ้าอุ้ยคือสามัคคีกันออกได้กลคักแต่พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาเก็บก่อนเก็บก่อนอืมอือปังพี่น้องไว้ก่อนเอาออกมาบ่ได้พุ่นน่ะเหียดอกหนึงอยู่ทางในพุ่นเบิ่งก่อนดูอืบป่าจุ่มเดียวได้พี่น้องสะอ่อนบ่สวัสดีพี่น้องเบิดสุภูทุกคนจ้ามาพอกันอยู่ป่าบ้านเปื่อยอำเภอกันทรลมจังหวัดศรีสะเกษพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบสองกรกฎาคมหกหกเนาะพี่น้องเนาะแต่ข่าวว่าเฮ็ดผึ่งกระจรหรือว่าเฮ็ดผึ่งค้างงอออกพี่น้องเพิ่นมาเมื่อวานนี่เต็มตาเต็มบุงว่าซ่านว่าซั่นไปย่างสอนถ่ายเข้าป่าอย่าซ่าพี่น้องเพิ่นสิเก็บเบิดนี่จากเอ้ยเฮ็ดเขิงขางอกำลังออกเด้อพี่น้องเด้อมึงติล่ะแกงแซ่บแซ่บยังวะ <laughs> อุ้ยคืองามแท้พี่น้องเฮ็ดเพิงเก็บเก็บเก็บพุ่นน่ะป๊าดติโถนี่นี่ ผุนต้องผุนดอกหนึ่งดอกเลี่ยงกันเลย พี่ดอกหนึ่ง เพิ่งเข่าขาขนตัวนี้ นั่น พี่ เก็บไปนี่แหละล่ะจ้ะพี่น้องอุ้ยอุ้ยอุ้ยเห็ดเพิ่งข้าวขาขนจ้า ดอกหนึ่งอยู่ทางใต้มีอะไร นั่น เห็ด ดอกหนึ่ง เอาเตาะไอแตะอยู่เนาะจ้ะ นั่น โอ้ กำลังสิออกหลายดอกเลย ดอกน้อยๆเพิ่น เก็บก่อน เฮ้อ อีหยังเนาะ ดอกงามดอกใหญ่เด้อดอกนี่ อู้ว่าแต่ซูนพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ ขาหักจ่อย โอ้ยมูน งามอยู่ดิ บ่ยางมาทางพี่ก็บ่เห็นเด้อซะล่ะ ข่อยเห็นอยู่อีหลีข่อยติละเออนี่นี่เด้นี่เด้นี่เด้ นี่ ขา ขาเห็ดดอกนี่ อันตันอยู่ มาเอามาเอาพี่อย่าสาอย่าสา ฟ้าวไปทางหน้าต่อ จนเฒ่า จนเฒ่าอุ้ยพี่ดอกนุ่มดอกนุ่มดอกนุ่มพี่น้องดอกนุ่ม พี่พี่พี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย พี่จ้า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  พี่ นี่อีกดอกนึงจ้ะ สองดอกคุณตัวนี้อู้ อู้เมืองติละ ความเป็นเสื้อรา เสื้อราเห็ด เอ๋ <laughs> โอ้ยออกอยู่เงาไหมจ้ะพี่น้อง เห็ดนะเนี่ย อันนี้คือเห็ดจ้ะ นะโอ้ยบาน บานเบิดเลยเมื่อวานมาเว้นมามือนึงบ่ได้มาพี่น้องแลนใส่เลยจ้าแลนใส่เลยจ้าพี่น้อง อุ้ย เห็ดเห็ดเห็ด อุ้ย แลนเก็บเอาเลยจ้ะพี่น้อง นี่ มาทางนี้ต่อ อีกหนึ่งดอก ปาดพี่น้องเอ้ย มึงเนี่ย มึงเนี่ย นี่อุ้ย ดอกน้อยๆนี่งามๆ แสบๆแกงหวานๆพี่น้อง ดอกกำลังงามตะปุติปิ มึงเนี่ย นี่ พี่ดอกหนึง โอ้ยโอ้ยเหียมือเหียมือ ผุนทั้งผุนอีกดอกหนึงจ้ะ เอาบ่ถึงสอง อีกดอกโอ้ยความเฒ่าความสลาภาพ เฒ่าเบิดเลย เมื่อวานบ่ได้มาพี่น้องมื้อก่อนนั่นเห็นแน่อยู่ หักห่างๆเนาะ ว่าเฮ็ดบ่ออกที่ไหนใดเพิ่นกำลังออกดอกอัน คือเอิ้นว่าหยังดอกหานมันบ่เพิ่นเลยออกบ่หลายมือนั่นบัดมือต่อมาแม่ใหญ่เพิ่นมาป้าได้เต็มกระตาดอกจังซี่นี่ แกงแซ่บแต่หมู่ใหญ่ๆอยู่เด้เนาะจ้ะ เบิ่งแหน่ขาเพิ่น อุ้ยขาพี่น้อง ปาดที่โด เห็ดจ้ะ เห็ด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  ขาหักเบิด เก็บจนเศร้าแล้วพี่น้องเอ้ยเห็ดก็ได้ งาม คุณนะ อุ้ย ดอกงามๆเลยจ้ะดอกน้อยๆก็มีเบิ่งแน่เบิ่งแน่ พี่น้อง ปาดติโถแต่ละดอกนี่ปาด โอ้ยเห็นซ่อนหลายดอกเดินดา โอ้ยจะแม่นม่วนเด้อพี่น้องเอ้ยเก็บเห็ดม่วนคักเด้อมื้อนี้พี่น้อง เห็ดออกแล้ว พุ่นน่ะ ดอกหนึงอยู่ทางในพี่ ดอกนุ่มๆเห็ดออกแล้วเห็ดออกแล้วอุ้ยเบิ่งแน่ สมงามแท้พี่น้อง ปาด ขี้เกียจมาแล้วขี้เกียจมาแล้วล่ะขา อุ้ย สามดอกตุ่มๆนี่จ้ะ ผลดอกหนึ่งพี่น้องหมานหมาน นี่ เอาออกได้บ่ ก็อยู่ในถ้ำแท้เนาะเบิ่งก่อนดู เปลี่ยนมุมดึงเบิ่งเออจังสีไข่แน่ ดอกนุ่มๆเลย พี่ดอกนี้สองดอกจ้ะ นี่ จักดอกแล้วนี่ สองดอก ดอกหนึ่งกับสองดอกน้อยๆ สุดยอดเลย ปาด ขา อุ้ย พี่ ดอกน้อยๆ เอาได้บ่ได้อยู่ โอ้ นี่ดอกหนึ่งจ้ะ โอ้ย ขาขา ขาพี่น้อง พี่ อยู่ในป่าในดง พุ่นนะ มาเอาพี่บ้านนี่ ปาด ดอกงามๆ ปาดพี่น้องเอ้ย ตั้งโจโคอยู่ อุ้ยสมงามแท้ มึงได้ล่ะ เก็บเห็ดก่อนมีแต่ดอกตรุมๆสวยๆเลย กำลังออกหมายตะป๊อตะแปะ สวยๆ มาเก็บเห็ดซอยกันเด้อพี่น้องข่อยเศร้าเลยนี่เศร้าแล้วเศร้าแล้ว อ่ะ นี่ หมวกลบหลังจะค่อยเพาะพูนดอกหนึ่ง มา มืออื่นก็ออกอีกแล้วพี่น้องพ่นใบตอง นี่งามๆเลย อู้ งามๆ มาหาเห็ดอย่าเบิดได้พี่น้องคันจะเบิดจะบ่ได้หอนเห็ดได้พี่น้องเด้อเห็นแนมตำๆไว้ พี่เห็นบ่ข่อยหมานได้มื้อนี้ ปื้ย พี่บุย เบิ่งดิล่ะ มีเท่านี้บ่ พี่หลีอยู่ในป่าพี่ ดอกนี้ อุ้ย งามเด้อดอกนี้ ปาด มันคืออะไรพี่น้อง มันคือเห็ดโอ้ย จะมางามแท้เนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เปียเปีย เปีย เปีย พี่ดอกหนึง อุ้ย ขาหักจ้อย หักไกลโพด เปาะเปาะเลยมึงแน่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  สะอ่อนบ่ บ่ต้องรีดอกเนาะเห็นคือเก่า เป็นจังไดเอาได้บ่ ได้อยู่ได้อยู่จ้ะ พออีกแล้ว แล่นต่ำหลดแล้วเนาะพี่ ดอกนึง วันนี้เพิงมาหาเก็บเห็ดคือเก่าแล้วพี่น้องหมานคือเก่านั่นล่ะ คนหมานเนาะ มาย่ำใดกะหมานพี่น้อง เห็ดบ่ออกก็ได้แกงอยู่เด้อบึ้ย จะมาเห็ดหน้าเถาอยู่เหงาใหม่แท้น้อ เบิ่งแน่เอาได้บ่ อุ้ยงามอยู่เด้พี่น้องงามอยู่ เก็บเห็ดไปก็สิหัวซักไปละกลมหลาย เป็นวินพุ่นล่ะ ข่อยเศร้าเบิดพี่น้องเอ้ยข่อยเก็บเห็ดเห็ดออกหลายค่ะ <laughs> อีเพิงพ่อเห็ดพี่น้องเบิ่งแน่ เบ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ดอกนุ่มๆจ้ะ นี่ มาเบิ่งบาดนี่ดอกนี่แหงงามแหงงามบึ้ยสะอ่อนบ่สะอ่อนบ่พี่น้องสะอ่อนน้ำข่อยบ่ อ้อมโพ่นข้างนี้ก็มี ออกใหม่ๆก็มีจ้าพี่น้องออกเป็นหมู่เป็นหมู่ให้เก็บอยู่เด้ล่ะพี่น้อง เงาละสองดอกสามดอกก็ว่าไป ออกกระจายกระจายย่างเลาะหาที่เนาะบานนี้เนาะ แกงเซฟเซฟเบิ่งมาเบิ่งเบิ่ง กำลังสวยๆเลยนะจ๊ะพี่น้องเบิ่งแน่เก็บโลด ผลทางในอีก ทางในอีกนะจ๊ะ ดอกนี้เหลือครึ่งหนึ่ง นี่ นะพี่น้อง <laughs> เอ้าดอกใหญ่ลื่นมูลื่นพวก เบิ่งติล่ะใส่กระตาก่อน มามาพี่ ข่อยเห็นอยู่มันสิเอาได้บ่ล่ะนี่ฮึ ปาดติโถ ดอกพุ่นน่ะ โอ้ยแกงแซ่บคือเก่าแล้วพี่น้องอื่นลืดอื่นลืดเด้ยข่อยเมื่อยให้เศร้าเมื่อยก่อนพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดจนวิ่นแหม่ดอกน้อยๆแน่ๆคันแม่นดอกใหญ่มันได้สีหามก็เห็นสอดแน่อยู่เนาะจ้ะดอกนึง มันนอนเฮ็ดหยังอยู่นี่ตับสาบเตบเสบ เบิ่งหมู่เบิ่งพวกเขาแน่นั่น หนุ่มๆงามๆมึงแน่ขากับพ่อขาโอ้ย โอ้ย สะอ่อนเนาะพี่น้อง เฮ็ดบดดินตัวจ้ะพี่น้อง นี่ ปุ่นดอกหนึ่งอยู่ไกลๆปุ่นเหลืองๆอ้อยๆตัว ว่าสิย่างซื่อๆก็ย่างมาพอเฮ็ดอีกอยู่เฮ้ย คนหมานกันจังสี่แหล้วเนาะพี่น้อง พี่ มีอีกบ่บานนี่ ก็เลยสิบ่ให้ข่อยเศร้าเมื่อยพ่อเม็ดเนาะ ย่างอยู่ข้างทางปานใดก็ยังมาออกอยู่ข้างทางให้เก็บอีกอยู่แหม่ เฮ็ดด้วย บ่ฮู้ความหายฮู้อยู่บ่ว่าข่อยเมื่อย แต่ยังข่อยยังหลายหาเฮ็ดมื้อนี้เทวดาเพิ่นก็บ่ให้ข่อยเศร้าเมื่อยอีหลีเด้พี่น้อง ย่างไปใส่กระตามเอาแต่เห็ดเบิ่งติล่ะนี่ นี่ ดอกหนึง มามาพี่มาพี่ ข้ามาเอา ทางพี่อีกดอกหนึงจ้ะ เออ พ่อคาตาก่อนพี่น้อง พออีกแล้วมือนี่เป็นสีมันหมานตัวละเนาะเฮ้ย เบิ่งติละเธอ เบิ่งติละ สันได้เห็ดดอกงามๆ อิสาสันบอ <laughs> มื้อนี้ข่อยหมานจ้า มึงแน่เสละดอกเห็ดโอ้ยข้านไปเอาก่อนพี่น้อง พี่ เต็กมันจะทับหัวเพิ่นไปหรือบ่กับบ่ฮู้ละเอ้าเอาดอกเห็ดก่อนมึงแน่โอ้ย สะอ่อนแห้งสะอ่อนแห้งพี่น้อง เบิ่งเบิ่ง เตี้ยดอกเห็ดข่อยเอ้าขอยไปเฮ็ดดอกเห็ดข่อยเสียใสอ่ะดอกนึง ห่วยโอ้พี่ <laughs> โอ้ยเนาะ พี่บ่ามาหาเห็ดกันจังสิละจ้ะพี่น้องอันมือนี่ส่งข่าวไปหาพี่น้องทางไก่ทางไก่เด้อมาหามเห็ดออกจากป่าซอยข่อยเด้อพี่น้อง นักกระดอเดี๋ยวเมื่อง่ายดอกจ้า มาหาเก็บเห็ดซอยข่อยเป็นย่าง เมื่อยละไปเมื่อยละไปพวกเจ้า ข่อยนี่ลอยแล้วเด้อ พี่มาเอาทั้งพี่บาทนี่ อุ้ย มันกระโพดโพ่เห็ดอีดีเนาะพี่น้อง มีแต่หมูใหญ่ๆใส่ล่ะพี่กับพ่อทั้งพี่ ทั้งพี่พุ่นน่ะแห้งเปิดแห้งพ่อ อุ้ย ข้อหักเบิดแล้ว อืม เฝ้าเก็บเอามันสิเทา อืม หมูเดียวเดียวนี่ บ่ได้ไปใส่ดอกจ้า ง่วงบ่ต้องกินยาเด้อมื้อนี้ ข้าเก็บเห็ดอยู่พุ่นน่ะอุ้ย ได้กินมาม่าละพี่น้องมื้อนี้ ง่วงข่อย อาหารกึ่งสำเร็จรูป เจ้าของมันคาดตั้งแต่มวนน้ำเห็ดอยู่ เบิดละไปเบิดละไป อืม พออีกก็เก็บอีกตัวเนาะจ้ะ เทวดาเพิ่นให้ก็เอา หิมาเด้อหิมาเออฟ้าวฟ้าวแนมเบิ่งอยู่หันละพี่น้อง มาข่อยสิเก็บเอาเบิดที่จากได หูบ่เห็ดออกหลายนี่ เก็บข้างซ้ายแล้วก็เก็บข้างขวา ดอกงามๆเอ้ยเอาได้บ่นี่ได้อยู่อันหมูตุเจ้ามาหาเก็บเห็ดเด้อพี่น้องข่อยย่างมันบ่ทั่วป่าเด้มันสิเฒ่าทีมเบิ่งติล่ะดอกเห็ดกับพะโวเพเวอยู่เด้ย่างไปเข้าเดียวก็ได้เด้เห็ดนั่นน่ะบ่ได้ย่างยากพอเม็ด นี่ติล่ะสิว่าข่อยเว้าเป็น มันก็สิเฒ่าทีมติล่ะเนาะคันบ่อันมาเก็บแหม่จักเทื่อดอกพี่น้อง หมู่ตุเจ้ามาเก็บซอยข่อยเด้อ พุ่น ทางพุ่นก็มี ไป ย่างไปเอาโอ้ยพี่เด็กพี่เด็ก มันสิจักอึดบ่เฮ็ด น่ะเห็นบ่หมู่แต่เจ้า มาหาเป็นหยัง มาสิเฒ่าถิ่มเบิดก่อนนี่ เห็นบ่ มันบานพะเวอเพเว พุ่นทางพุ่น โอ้ย มาซอยอีเผิงเก็บเห็ดเด้อพี่น้องเอ้ย เหงาแล้ว เก็บจนวิ่งแล้วพี่น้อง คันเป็นดอกใหญ่ๆคือเห็ดตับเต่านี่บื้ยข่อยได้หาบ อืม หมุนเอาก่อนนะ เห็ดเนี่ย เดี๋ยวมันเหยียบ อุ้ยทั้งพุ่นทั้งพุ่น เบิ่งก่อนดู โอ้ยน้ำเกาะไปบ่ได้ ไปบ่ฮอดเห็ด ข้อยเก็บไปแล้ววังหันนี่ ยังเหลืออีกอยู่ เต็มตาแล้วจ้า เท่านี้ข้อยก็เอาเมื่อยากแล้วล่ะพี่น้อง มันละหนักแหมเห็ดมันดอกน้อยมันเจ็บ <laughs> โอ้ยจะกิโลเนาะนี่เนาะ อือ อยู่ในโพน ดอกน้อยเนี่ยๆขึ้นหลายอยู่เด้อจ้ะ พี่มาเอาทั้งพี่บาท อันม้วนนี้ดอกบานนะจ๊ะ ใส่ได้บ่เออได้อยู่จ้ะ ยังแข็งอยู่ เห็ดผึ่งข้ามจ้างามบ่ ดอกแกงแซ่บแซ่บได้พี่น้อง นี่ บายเพิ่นก็สิเป็นสีคำคาบจังซี่แหละคันได้จับได้บายเพิ่นเห็นบ่นั่นจ้ะ ท่านตาเห็นเลย ดอกงามเนาะจ้ะ ปุ่นนะ หืม แม่ขอยเอาหยังใส่กระตาพี่น้อง เจ้าใบใหม่งาใหม่เต็มเอเล่เลยอุ้ยเน่ากับปานนั่น พี่ขาเพิ่น เอาขาก็ได้มันค่อยกรอบดีตัวพี่น้องเนาะ เห็นบ่ ยังหมานคือเก่าอยู่ สิออกเมื่อล่ะพี่น้อง พออยู่เลย เทวดาฮักมือนี่จ้ะ เทวดาฮักสันอุ้ยผุ่นผุ่นผุ่นพี่น้อง มาเอาทางผีก่อนนะ เอา โอ้เออเออเออเอ้ย น้ำเกาะข่อย ว่าแต่ฝนสิตก ฟ้าครึ้มคัก บ่ใส่ถุงมือเลยพี่น้องมือนี่ ใส่ละไปเอาทางพุ่นบานนี่โอ้พี่ดิพี่ อยู่ใต้ค้อนอยู่ใต้ค้อน พี่น้องอยู่ใต้ค้อน พี่พี่พี่เอาเดมือไปเอาก่อน ว้ายพี่เด พี่เดพี่เด สองดอก เอาพี่ พี่พี่ก็สองคือกัน ดอกนุ่มๆจ้ะ ขาหักเบิดเลย สองดอกงามๆเลย ใส่ละมูเพิ่นมีอีกบ่ สองเบิ่งขางโพ่นขางนี้เบิ่งก็ดู ดอกนี่ก็ว่างามแล้ว มาเบิ่งตัวพี่จ้า อุ้ย คือสามัคคีกันออกในกวนคักแต่พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เอาเก็บก่อนเก็บก่อน อืม อืม บังพี่น้องไว้ก่อน เอาออกมาบ่ได้พุ่นน่ะเหียดอกหนึงอยู่ทางในพุ่น เบิ่งก่อนดู อืบป่าจุ่มเดียวได้พี่น้องสะอ่อนบ่ ปาดติโถ กำลังออกจ้ะ สูนแล้วดอกน้อยเพิ่นใหญ่ไปหนาบ่น้อพี่น้อง โอ้ยมันก็สิบ่ไหวตัวทั้งนักเฮ็ดทั้งนักเกิบ พุ่นน่ะ อุ้ย อ่อนซ่อนน้อมื้อนี้เฮ็ดโพดโพอีหลี ไปเมื่อบานนี้
ลบบานลบบาน
ลบบานบ่ จ้าเฮ็ดหาได้หามานของเฮา เต็มกระตาจ้า เอ้าถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อพี่น้องและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อพี่น้องเด้อจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของยายกระต่ายใหญ่พามาเลาะหยางขาหลากกลางปลายเด้อพี่น้องเอ้ยเอามื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละจ้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อพอกันไหมจ้า